อ๋อโลจีผาหรอ
สำเนื้อเป็นหน่วย
จีไรหรอ
แก้ว ดวงประเสริฐเมืองลาวเทนา
จีไรหรอ เอออะ
เดียวเบิ่งห้องห้องเสิร์ฟหัวดิน
<laughs> กูหายรู้มงเมเมเซอ
แดนดาว
อันนี้ จากโลเนาะ
หวังภาษา
ลองดู
สาวเสือดีเจอสมเสือน
ต่อต่อแม่ค้าเพิ่นหน่อยหนึ่งแล้วสองโลห้าพันได้บ่ประมาณนี้
เสียงใส่ยอคึกคืนดินฟ้าวันไหว
<laughs>
เทนา
ตัวนี้สิบห้าตัวนี้สามพัน เอา เอาตัวนึงบ่เนาะ กินบ่
ที่พากันไป หรือเปล่า
เอาโลสิบห้านี่ก็ได้ลองมึงเนาะ
หน้าหอยหน้าหอยขม
โอ้แม่น่ะ บ่ฮู้กิน
เขาเอิ้นปูหอยอะไรวะ
แดนดินถิ่นนี
หอย หอยขนยาวอ่ะเนาะ
้หูเดิมดีแต่ปฐมผู้หาน มีห้วยน้ำลำธาร
ห้าสิบก็ร้อยปลายกว่าบาท
น้ำมาใส
นี่สวัสดีทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าตอนนี้มัน
เฮาลงไปล้างมือแหละ
เราลงไปล้างมือไม่อย่างแล้วพวกเราสิพากันไปตลาดเนาะสิพากันไปเบิ่งตลาดว่ามาแต่ปีกายพวกเราปีนี้สิเป็นอะไรเครื่องของยังหลายบ่และมีนอหลายบ่เดี๋ยวสิไปซื้อนอมาเฮ็ดแกงกินเนาะแล้วก็สิไปซอกซื้อตัวหนูตัวในมาเฮ็ดกินเนาะเพราะว่าอยู่ซำเหนือหลายแฮงเดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันว่าตลาดมีหยังแด่มีของป่าหลายบ่ไป
กินแล้วกินอีกเนาะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถตลาดซำเหนือคึกคืนแฮง
บ่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย
คนหลายเนาะ
อืม รักคือหมูผู้สู้
แต่ว่าสังเกต
พี่พี่
สังเกตดูส่วนหลายบางคนก็ใส่แมสบางคนก็บ่ใส่เนาะ แต่ว่า
บางเถื่อคนขายนี่บ่อยากไปปานเด้อ
เนาะแต่ว่าเฮานี่ใส่ใส่ไปก่อน
มันก็มีหาน้ำหวานเต้าหู้เลยนี่
อืม เออออกมาก่อนจะกิน <laughs> เดี๋ยวเราไปซอกซื้อของกินมื้อแลงก่อน โซนนี้ฮะโซนหลายก็จะสิขายผักเนาะขายผักขายมี
ขายผักแม่ถ้าจ้ามาขายเสียงอยู่นี่แต่แต่ปีไปขึ้นเงินมือน่ะ
แม่นบ่
ห่านโปกเงินเอง
โอ้แต่ว่าไปขึ้นเฮือนเมื่อละ
เออ
อืม เดี๋ยวมาทางในตลาดเนาะ จักไปทางเดินแล้วโห
เด้อค่ะเราจะไปเจอเดียว
ทางเดินแล้วเนาะ
ถ้าข่าวนี้เลยเนาะข่าวนี้จะเราไปอุดเลย
เดี๋ยว แม่นบ่
เออ
ไปเข้านี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กยังอยู่หันอยู่
มันหวานไปทางหนาก็ได้เนาะ
อืม อู้โซนนี้เป็นโซนขนม
เออบะอย่างมันอุ่น
เนาะ ขนมหลายแฮง ขากลับมาจังซื้อกินเนาะขนมเนาะ เดี๋ยวไปโละซื้ออันนั้นก่อนแล้วกลับมามาซื้อ มีมาก นี่
มานี่
เส้นข้าวซอย
เราอยู่ ต้อง
เส้นเฝอเส้นข้าวซอย โอ้กินอ้อเอาอันนี้ไปอ้อบ่
ใช่เหรอ
มาจะเมื่อกี้
อันนั้นเป็นเทาอ่ะหรือไข่
โอ้ยลงเรา
เท่าไทย
เทา เทาอ่ะ
นี่
อู้อันนี้เป็นออก
ตัวกันเตอร์
ตัวกันเตอร์
มันเจอเดียวอยู่นี่
เอาบ่
เจอเดียวอยู่นี่เหรอ
เอาบ่ให้ได้กิน
เฮ็ดออกบ่
เห็ดเอาอ่ะ
ตัวตัวนี้นี่
อ๋อ
เอาเลยนั่นเอาดิ
ตัวเพีย เออ
เอาตัวพี่เอาคนสวรรค์นั่นสั้นเดียว
เครียด อ๋อ
กัน
เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งอีกก่อนหน่อยก่อน
ปะ
อู้อันนี้เทา
เห่า
กินมาตุกเทาบ่ค่อยมากว่ะ
เห่า
อันนี้พูดอันนี้กินบ่อยู่เฮือน
กิน
ก็ก็หมื่นว่ะ
เออ
เออ
เอาสอยระบบ
ธรรมชาติ
เครียดสอยระบบ
อันนี้เทา
ขายเท่าไหร่นี่น่ะ ห้าสิบ
ฮะ
หาสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบพอ
ห้าสิบพัน เออ อันนี้ดิ
ห้าพันเนี่ย
ห้าพัน อันนี้ห้าพันอันนี้บอก
เออ
เฮ็ดงูเฮ็ดกินเหรอ
เครียดนี่เนี่ยสิบพันนะสอย
เฮ็ดกินคันเฮ็ดกินกินเอาไป
เออ
ข้าวก็ต้มน้ำจะต้มเฮิงไร
เออเอาเอาอันนี้ เอาอันนี้อันนึง อ่ะลอง เดี๋ยวเฮ็ดไทยสู้ลองซานแล้วกินบ้างเด้อ
เอออู้ให้ดัดไทยสุรพันธ์
ก็เอาบ่น้อยแม่สาวบ่มีเนี่ย
เอ อหมดเท่านี้
เข้ากับบุมี่อ่ะเข้ากับบุมี่เบอร์หน่อยอ่ะ
เรียกแม่
สั้นสั้น
แล้วนึงจะขึ้นมาบอก
ให้ยังคืนมาเอาเด้อ
เออ
เออโอเคไป นี
ไป่เบิ่งโซนนอกกันเลยเนาะ
ป้านอกกระหล่ายแหง
นี่นี่ก็มี
คุณ เนาะ
อยู่นอกก็มี
ผู้อันนี้ป่า ป่าธรรมชาติโอ้
เอาสา
โอ้ ตัวเครียดกระหล่ายเนาะ
ผ่านเขาเบิ้งเกียร์
ฮะ โอ้ยตัวหนู อันนี้ตัวหนู เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนห้าฟ้าเขาเบิ่งเมื่อกี้นี่หว่า
ไปเบิ่งอันตะนูที่เป็นตัวท้ายตัวเอง
อืม พักแหง
ป้านี่แหละที่เขาเบิ้งเกียร์ยุคหัว
ปลาเดี๋ยวก็บูฮู
ปลาคิง
ปลาคิงอันนี้ปลาปลาพันเนาะ
ปลาพัน
อืมเห็ดงานนี้ฤดูเห็ด
ไปเบิ่งตะนูเนาะ
อืม
นี่ใครเลยเหรอ
ไข่ห่านติบอก อันนี้ตัวเมนจริง นออันนี้นอรันวะ เอานอนี้ไปกิน เอาซีนกับปลา เดี๋ยวเบิ่งเนาะ โอ้ ฮะ ลองโซนนี้เบิ่งเนาะ อืม อ่าซีนซีนแหง โอ้ตัวหนู ขายตัวเท่าเดี๋ยวนี้น่ะ
ต้นสิบหา
ตัวนี้ตัวสาวพัน
เก้าพันอันนี้สิบห้า ลดได้ป่ะ
ตัวนี้สิบห้าตัวนี้สาวพัน อืม เอา เอาตัวหนึ่งบ่เนาะ
เอา
กินบ่
สิบห้าก็ได้บ่ หรือเศร้า
เอาตัวสิบห้านี่ก็ได้ลองมึงเนาะ
คือว่าจะยักเขาเดียวดอกไว้
พอเดียวเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้ อ่ะตัวหนึ่ง สิบห้าพันทึ่งเงินเท่าเดียววะ
ประมาณ
สามสิบสี่สิบบาท
เนาะ นี่หนึ่งตัว
ไปเลย
ได้ของโปรดแล้วค่ะ
หยาน
ของซื้อไปกินโอ้
ได้อะไรได้อะไร หนูของโปรด
ฮะ ไอ้หนู
ของโปรดน้องอู่ค่ะ
นี่
นะอันนี้เพชรเดอสุกินเนาะ
หยาน
จัก
เออน้องอู่ให้เรากินเนาะ
ย่านว่ะ ย่านไม่อยากเจ้า
น้องตุ๊กกินหนูเดี๋ยวจะลองเนาะ เดี๋ยวจะลองกินน้ำน้องอูค่ะน้องอูแต่
ซื้ออย่างไปให้พ่อกับแม่กินบ่เนาะ
ไปเบิ่งโซนเนาะอันนี้เป็น
อ๋อ พวกนี้ปลา ไป
มันน่ะ
ใส่โซนนอก โอ้ พี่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 
ทางนี้นอน
ฮะ อันนี้นอกอย่างอันนี้ ใส่นอกบ้าน อันนี้ป่ะ
น้องซอยบอกน้องบ้านนี่ ซื้อซอยทำไม
โลเท่าไหร่นี่น่ะ
โลสามพัน
โลสามพัน
เอ้ย
ปลา
อ๋อนอนเยอะ
ซอยแม่
นอกนึงก็ได้โลตี้นี่เนาะ
อะไร โลนึงเดเอ
อันนี้ปอกแล้วเหรอนี่
อันนี้นอนเลยนี่
โลโล จาบาน
นอจ้าหวาน
เอ้ย
ตรงนี้นอนจานอนรถเอเนาะ
โลลางแล้วนี่นะเอ้ยนี่นะ
อันนี้เอาไปเฮ็ดได้กินตุกเอาไปแกงไปต้มพอนะ
เอาไปให้เลิกอะไรอ่ะ
เฮ็ดเลยก็ได้
แกงไปตุ่มไปเด็กอะไรเม็ด
หนึ่งพักเธออีเมลแม่
มื้ออื่นก่อนเนาะ
เอามันนี่ละแม่น้องงามๆนี่ มันน่ะอย่างดีอะทู มือหลังว่าสูนี่กี่วะ
อ๋อโลจีผาเหรอ จีไรเหรอ
มัวอยาก
ไรเหรอเอออะ
เต้นดูน้องน้ำหมอกลัว
กูหายรู้มองเมเมซะ อันนี้ เอาจากโลเนาะลองดู ต่อต่อไหมคะเพิ่นหน่อยหนึ่งว่าสองโลห้าพันได้บ่ประมาณนี้
ก็ไม่ค่ะก็ไม่ค่ะ
เออพอดีอ่ะ สองโลเนาะ โอ้ยเจ้าเนอะอ่ะ
เนี่ยไปเอาหมูโถ
ขอบเจอ
ขอบเจอ มีนอเด้ออีกวะนอนั่นไม่นอเด้อวะ ไปเบิ่งนอนี่ก่อนดู เดี๋ยวลองตุกอันนี้ไม่นออย่างอันนี้ อ่า
ที่ใส่มา
อันนี้ไม่นออย่างอันนี้
อันนี้น้องรุ่น
นอรุน รสชาติเดี๋ยวขมหวาน
บ้านเออ
หวานว่ะเอาไปให้อย่างกิน
เออ เอาเอาไปต้มกุไร
เผาได้ป่ะ
กุไร
เอาไปเผากินได้บ่
ไร ไร
อ๋อ
เอาหมอ
โลนึงเท่าไหร่
ให้เป็นกง
กองอีกองอีกองลีจ้า
อีกกงเก่าผา
กอผาเหรอ
เออ
กองนึงสิบพันเนาะ
เออ
อีกองกบผา อืม
ซื้อมาเด้ออีกละนาง
กองหนึ่งสิบพันตุกนอรุน
นอรุ่นเนาะ
เออ บุฮูว่านอเดี๋ยวแซ่บ
เอาใส่มามึงยีชื่อครบดูนอ
แมน
นอนนี่หวาน
อ่าเอาอีกกอง อ่า
โอ้ต้องอยู่ให้ยาลอย
<laughs> วันนี้เขากินนอเป็นบงเนาะวันนี้เนาะ
เนียนใช่ไปก็อีรู้เราอีเจ้านั่น
เอาอีกกอง กองหนึ่งสิบพัน
เดี๋ยวนี้น้องอูกำลังสื่อนออีกแล้วเนาะ ไหลสื่อนอเนาะไหลสื่อนอ
แบบ ราคาถึงแพงนะโลนึงสามพันกีบมันเดือนนี้นะ
เอาสม
อีกกอง
นั่นเลยก็ไรอ่ะ
เอออองเดือกอะไร กองหนึ่งสิบพันนะนอนี่เนาะไปขุดอยู่ในดินคือสิขุดยากเนาะ นะคะ
ก็ซื้อเป็นก้อนเป็นก้อนก็ซื้อเป็นโลเท่าเดียวหรอก
เออ พอเดียวไป
ก็มีหาพันกันเดียว
เขาได้สองนอนเนาะนอรุนกับนอเด็กเกาะ
นี่อันนี้เราขม
นอขม
อันนี้เราขม
บ่เอานอขมขมแหงวะ
ขมแน่นอน นี่เจ้านึงไปกันเลยละ
ไปเดี๋ยวอีกนอวันนี้ ไปเอาอันนี้อีกนอ พอแล้วบ่ คือบ่เห็นนอรันเนาะตุกเนาะ มาโซนนี้มีกบ
สอน
เครื่องโซน มีผักไปซุปอันนี้
ไข่หมดนะ
ไข่มดให้เธอกินวะ
จานแปดสาม สามจานเศร้า
อืม ตุกอันนี้ไม่หอยอันเดียวกับตุก
อันนี้หอยหนำ
หอยน้ำ
หอยขม
ถ้าแม่นหอยขม
อืม บูแม่น่ะ
บ่ขมอ่ะ
บูฮูกิน
เขาเอิ่นซื้อหอยอะไรวะ
อันนี้หอยงาม
หอย หอยก้นยาวอ่ะเนาะ
อ๋อ
เขาดำอายุน้ำหนัก
โอ้ตัวอันนี้ตุก
โตตะขวบ
ตกควัก
ตัวคั่วว่ะ เอ๊ะไม่เคยเห็นตัวเยอะเนาะ
อันนี้กับสวรรค์อันนี้นะ
อืม
ขายเท่าไหร่ ทั้งหาสิบ
ห้าสิบกับร้อยไปกว่าบาท
อืมตัวเขียว
กบเมื่อ
กบหมื่น
กบหมื่น ก็เป็นคนที่มากินโอ้มือ
ให้กบถอย
แต่ว่าช่วงนี้ฮั่นอัน
คนหาย
<laughs> แต่ว่าช่วงนี้ฮั่นอันช่วงอัน้
คนหายก็ยัดทายเอ็มเอ ย
ไข่มด
ไข่มดอีก
อืมไป
ไข่มดไข่มดไข่มด
ไข่หมดไข่มดแดงไข่มดหาโอ้ยอีเนาะเขาเยอะเว้ย
อืม
จับมึงไหน
กินไข่มดได้ป่ะตุก
ซื้อสวยซ่าซ้ำอันสร้าง
กูกินได้แต่ว่า
แม่เอ
ไอ้ก็กินบ่ได้แพ้
เอออันนี้ก็กินบ่ได้กินแล้วออกตุ่มแพ้แถวอ่ะ ตอนนั้นเคยกินเยอะแต่ว่าปีกายนี่ก็กินลองกินแต่ก็ออกตุ่มหน่อยนึง
เคยเคยกินแต่อันไข่มดอันที่มันเป็นอันไข่มดเยอะๆค่ะนะ
โซนี่ อ๋อไข่เดียดินฮะ
เออแต่ว่าไข่มดอันนี้บ่เคย
อันนี้เป็นโซนพักเนาะ
เขาขายเลย
แม่เอา มีคือนี่มาต้องเอามาขายอยู่นี่
อืม
วันอยู่เนาะ
<laughs> บอลว่านวะนี่ เออ
อ้าว
เคยกินอ้อบอลว่านมาตุก
เฮ้ย
แค่เดี๋ยวกินวะเฮา
อ้อมสนังไหม
เน่ะ
หวานหวานนี่เว้ย
เอาไปบ่ เอาไปอ้อมเส้นหนังบ่
หวานอ้วนที่มาขืน
เอาเดี๋ยวเนาะ
หวานแทบแล้ว
โอ้กะมามันหวานกะโลโหอนอีลูกก็จะอื่น
เออนั่งขั้นเนาะ
อ่ะเท่าเดิมก่อน
อืม
เอาได้ไหมเท่า
มัดมาเถอะ
มัดเท่าเดิม
มันสองวัน
เออเอามัดหนึ่ง
มันยังอ้วนยังอะคุณมันหนาวมันยังอะคุณ
อ่ะ อ่า
มันต้อมแรงเลยวันวันนี้นะโอ้ยเนาะ
อันนั้นหนูกันเลยสองพัน
เออ
สี่
สี่
ห้า
ห้าหก
นี่ ซื้อขนมให้น้องๆอ๋ออันนี้สาวครูโยงเฮียน
อันนี้เรียกครู
<laughs> อ่ะ
กันเออ
ไปวันนี้นะ ไปเจอกันอยุ่เฮือนว่าได้เครื่องอย่างแดงเบิ่งกันไปนี่เขาก็สิได้นอขม
โอ้แล้วก็คว
แล้วก็ <laughs> เออนอหวานแล้วก็อันนี้นอเลยก็
นอนอรุ่น
รุ่นนอรุ่นนี่นอรุ่นแล้วก็ที่ได้บอลเนาะแล้วก็ที่ได้กะปิ
อะคะ
ได้ขนมให้น้องๆแล้วก็อันนี้ได้อันนี้ครัวครัวมี่
คมี ขอหลอน
แล้วก็ได้ตัวหนู แล้วก็ได้เทาเนาะแล้วก็ได้กะปิ
มาได้
ทุกคนฮู้บ่
ไอ้จ้อยกินขมี
ซื้อ ซื้อหมดนี่นะ
อ้าวเลย
ซื้อหมดนี่นะหมดเงินแค่ห้าสิบพันกีบ เออ
แม่ล่ะ
เออ
เห็นบ่ช่วยไปดอกตรงนู้นน่ะ
ซื้อหมดเงินแค่ห้าสิบพันกีบตัวนี้ นี่ แซ่บบ่
กินแบบ
เออกินโลด
มาได้
แม่กินขนมแม่
ป้าเอ้ยเอ้ยอู้เลียงบ่ะ
กินขนมแม่
เบิ่งเอ้ยเบิ่งอัน ลูกอู้นี่
ซื้อแต่นอ
ชื่อแต่นอ
ตีนรุ่น
นอรุ่น
อันนรุน
นอหวาน
อันนี้
กินแบบจุก
หนู
อืม
อืมอันนี้เทา
โอ้นรุ่นนบ้าน
ที่ได้กินหนูเทา
สีเทา
ก็มีมะเขือเนาะ
เทาเฮ็ดออก
ไปอ้อกิน
อันนั้นซื้อขนมน้ำปลาร้าเอาเหอะไอ้จอยซื้ออันนั้นน่ะ
อืม
ฮะ
แซ่บแซ่บป่ะ
บอกกันมือ
อืม
เขาจะเล่นตายายน้ำคูจุนี่
ปิดอันนี้ก็
แม่ละบอกไป
เบิ่งลากกินขนมจังหน่อยเว้ยชื่อเท่านี้
กินโลดกินโลด แซ่บบ่ไอ้จอยลองซีเบิ่ง
กินบ่เจอของมี
โอ้นี่อ่ะนี่แชมป์
กินบ่
อืมนั่นเลยนี่
แป้ง
แป้ง พัน
แกเพลงน่ะ
<laughs> แซ่บเพลงซื้อแต่นอว่ามีนอรันที่ซื้อนอรันมาอีกอันนี้นะ เดี๋ยวเอาไปอันนั้นก่อน
นี่เรารุ่นเนาะ
อืม
มีแต่นอดกา
ซื้อหมดนี้หมดเงินแค่ห้าสิบพันกีบบ่ได้หมดเงินหลายเลยหมดแค่ห้าสิบพันกีบถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยปลายกว่าบาทน้อยหนึ่ง
คือบวน
ร้อยห้าสิบ
ซื้อบอลฮูเทียเดอเอามาไว้ไว้
ร้อยห้าสิบนั่นเหรอ มันลอย ร้อย ร้อยหกสิบหรือเจ็ดสิบบาท
ตรงเร็ว
เนาะประมาณร้อยหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่แหละนี่ คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะนี่พาทุกคนไปเบิ่งตลาดซำเหนือตอนช่วงยามแลงส่วนหลายก็มีแต่นอแล้วก็มีพวกหนูพวกหมูป่าอะไรกับพวกปลาพวกของกินพื้นบ้านเดือนแหละหลายหลายแต่ว่ามื้อนี้เราเลือกมาเท่านี้เนาะนี่
เปิดมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
กดแชร์กดติดตามกดติดตามกดกระลิ่ง
บ๊ายบาย